เฮ้ยคนดูพี่ท้ออะครับ คือช่วงนี้แบบเครียดจัดเลยเพราะอะไรรู้ไหมคีย์บอร์ดพี่แม่งพังอีกไอ้เหี้ยกูซื้อมาได้3 เดือนน่ะแม่งรวนน่ะนะทุกคนคือกดติดบ้างกดไม่ติดบ้างนะทุกคนแบบไม่รู้มันเป็นโรคอะไรทั้งหนาคือผมเป็นคนที่ใช้คีย์บอร์ดค่อนข้างเปลืองนะทุกคนแป๊บๆคือมันพังแล้วสงสัยต้องซื้อตัวดีๆมาหน่อยนะคือบางทีผมแบบว่าจะซื้อตัวดีๆมาก็กลัวไงกลัวว่ามันแบบจะรวนเร็วอ่ะเข้าใจไหมกลัวแบบใช้ได้ไม่นานอ่ะตามนั้นแหละนะทุกคนก็เดี๋ยวจบคลิปนี้กูก็ต้องไปหาซื้อคีย์บอร์ดใหม่แล้วก็ฝากทุกคนเนี่ยกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยละกันนะคลิปนี้พี่ขอ300ไลค์นะครับคนดูก็ตอนนี้พี่อยู่ในหน้าเว็บของพี่เองนะ PerKunGz Shop นะก็ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับซึ่งคลิปในวันนี้นะพี่จะมาทำไก่เทพ vs ไก่เทพนะทุกคนหรือรหัสเทพ vs รหัสเทพนั่นเองนะทุกคนซึ่งรหัสเทพที่พี่จะเอามา vs กันเนี่ยก็คือรหัสนี้เลยนะทุกคนนี่กดตามพี่เลยอันนี้สินค้าตรงนี้นะนี่ตัวนี้เลยนะทุกคนนี่นะครับรหัสเทพผลถาวร6ผล part 6เผ่ามิง V4 tier 10รหัสสะอาดไร้หมวกนะครับในราคา 2,199 บาทนะทุกคน vs กับไอตัวนี้นะครับ 2,399 บาทนะเดี๋ยวค่อยอธิบายนะตัวนี้ซึ่งพี่จะเริ่มรีวิวจากไอตัว 2,199 บาทกันก็เดี๋ยวเราจะซื้อรหัสแล้วก็เข้าไปในเกมมาเลยดีกว่าโอเคครับอ้วนตอนนี้พี่ก็เข้ามาอยู่ในเกมแล้วนะครับตอนนี้พี่ก็อยู่ในรหัสราคา 2,199 บาทนะทุกคนก็มาดูกันว่ารหัสนี้เนี่ยคุ้มยังไงนะทุกคนก็เป็นรหัสสะอาดไร้หมวกนะแถมมีโยรู้ด้วยนะครับแล้วก็เงินเนี่ย 10M แล้วก็เงินม่วงเนี่ย 4,000 เองน้อยไปหน่อยแต่ว่าก็ได้อยู่อันนี้คือดาบนะทุกคนนี่ก็ได้อยู่นะดาบชมพูก็มีเยอะอยู่ประมาณนี้นะทุกคนอุ้ยดูผลแดงว่ะผลแดงในตัวอย่างเยอะคุ้มแล้วอันเนี้ยคุ้มจริงผลถาวรก็เดี๋ยวนับกันดีกว่าว่ามันมีกี่ผลนะ part 1 spider 2 phoenix 3หิมะ4โมจิ5ก็พิษ6นะทุกคนน่าจะมี6ผลนะทุกคนเลยตามนี้นะก็เดี๋ยวดูซิว่าเล่นสายอะไรอยู่อันนี้เล่นสายผลอยู่ด้วยก็ game pass นะทุกคน game pass เราต้องเช็คให้หมดนะเช็คให้หมดทุกกันดอกคูณ2มีไหมไม่มีนะครับเรือมีนะครับคูณ2เงินมี mastery ไม่มีครับโยรู้มีหาผลไม่มีครับขาด game pass 3อันนะทุกคนแล้วก็มีอยู่3อันตามนั้นแหละก็ถือว่าได้อยู่นะแถมเผ่ามิงเนี่ยก็ tier 10ด้วยนะครับคนดูเขียบมาเรามาดูกันว่ามี6มันไหมไม่มีนะครับโอ้โหเสียดายว่ะแต่ก็ได้อยู่อะผลถาวรเยอะคุ้มคุ้มคุ้มก็ใครสนใจรหัสนี้นะครับก็อยู่ในราคา 2,199 บาทนะทุกคนก็ใครสนใจเนี่ยลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลยพี่ปักหมุดเอาไว้แล้วไปดูรหัสต่อไปกันเลยดีกว่าโอเคนะครับทุกคนรหัสต่อไปที่พี่จะรีวิวนี่ก็เป็นรหัสนี้เลยนะครับรหัสเทพผลถาวร7ผล part 11มีหมัดใหม่สมอแล้วก็เผ่าปลากับเผ่าไซบอร์กเนี่ย V4 tier 10นะทุกคนแล้วก็รหัสสะอาดไร้หมวกด้วยในราคา 2,399 บาทนะก็ราคาห่างกันนิดนึงนะแต่ว่าไอตัวนี้จะดูคุ้มกว่านะทุกคนเพราะว่ามีผลถาวรทั้ง7ผลแล้วก็ part เยอะนะทุกคนโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปกันในเกมมาเลยดีกว่าเดี๋ยวกดสั่งซื้อเลยโอเคครับคนดูตอนนี้พี่อยู่ในรหัสราคา 2,399 บาทนะทุกคนเฮ้ยหน้าเป็นอไหม โอ้แต่รหัสนี้เงินน้อยว่ะทุกคนเงินน้อยเกินโอ้ยแต่เงินม่วง 27,000 ว่ะเยอะอยู่นี่แต่ว่าเงินเขียวน้อยไปหน่อยนะครับแล้วก็มีเผ่า V4 ด้วยนะครับแถมเป็น tier 10ด้วยอันนี้เผ่าอะไรวะเนี่ยเผ่าเงือกนะ tier 10มีโยรู้ด้วยเนี่ยสมอเรือก็มีนะทุกคนตามนี้ตามนี้เดี๋ยวเลื่อนให้ดูเลยเฮ้ยมีโล่ไอรีเวียทานด้วยเย้ผลแดงมีอยู่3ผลนี่เหรอก็ได้อยู่อ่ะตามนี้นะทุกคนแถมรหัสนี้นี่พิเศษหน่อยนะครับมี7หมัดนะครับคนดูนี่โอ้มีหมัดใหม่นะเว้ยทำไปเล่นไปรหัสส่วนใหญ่คือรหัสเทพบางตัวเนี่ยมันจะไม่ค่อยมี7หมัดนะมันจะมีแค่6หมัดนะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูผลถาวรกันดีกว่าว่ามีกี่ผลนะครับคนดูนี่ครับจรวด1สปิน2น้ำแข็ง3มืด4แมกมา5อา6ประตู7นะทุกคนตามนี้นะก็น่าจะมี7ผลหรือเปล่าเท่าที่ผมจำไม่ผิดเดี๋ยวเลื่อนดูก่อนโอเคมี7ผลนะครับคนดูตามนี้นะเล่นสายอะไรอยู่เนี่ยเล่นสายดาบซะด้วยเข้ามือพี่เลย
พี่ผมอยากได้โยโร่จังเลย
อยากได้โยรู้กันเหรอต้องนี่เลยมารู้ช็อปร้านบริการกดผลและ game pass rate 7เท่านั้นยังไม่พอยังมีรหัสไก่ตันอีกมากมายนะครับถ้าเกิดใครสนใจเนี่ยลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับเฮ้ยได้ยินเสียงคนสู้กันไปเลยครับโอ้โห มาครับโลก2เซิร์ฟแรกก็เจอคนสู้เลยเอ้ยแล้วกูเล่นผลประตูชิบหายละเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ไม่เป็นไรคนดูอยากเห็นพี่เล่นผลประตูใช่ไหมครับจัดให้เอ้าทำไมไม่เป็นไรอ่ะ เอ้าอ๋อไม่เปิด PVP เฮียนี่ไงเสือกครับเขาเรียกว่าการเสือกนี่เฮ้ยทำไมมันไม่เจ็บเลยวะแล้วโอ้โหแล้วคนเล่นผลประตูกันหมดเลยกูอย่างชอบไปด้วยกันให้หมดไปด้วยกันให้หมด แล้วเราก็ต้องออกใช่ไหมคนดูเฮ้ยเดี๋ยวดิ โอเคออกแล้วไงต่อนี่ ไงต่อปึ๊บแบบนี้ได้อยู่โคตรมั่ว มั่วจัด โดนอีก ไอ้เฮียเอ้ยกูเล่นไม่เป็นว่ะ มาหยุดหยุดไม่ ไม่ ไม่ เออชิตโอ้โหโอ้โหได้มึงใส่กูสุดใช่ไหม เฮ้ยมันไม่ใช่แล้วอย่างเงี้ยนี่ไงมึงโดนไปอีกดิ อ๋อผมคิดว่าผมเล่นหมัดก๊อตเพราะว่าอยู่นี่ไงโดนไปดิ โดน เน้นๆอ่ะผมบอกเลยว่าเน้นๆโดนครับ เฮ้ย ยัง โอ้ยเอาเข้าไปเอาเข้าไป อย่างชอบเลย โอ้ยมันจะตายมันจะตายครับมันจะตายปึ๊บปึ๊บ อ๋อพี่เริ่มเสียแล้วพี่พอรู้แล้วพี่พอรู้ทริคทุกอย่างบนโลกใบนี้แล้วเว้ย มันจะแตกไงเห็นไหมทุกคน โอ้โหแม่ง อุ้ยอุ้ยอุ้ยกูตายกูตาย โอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเด้อ ไปแล้วไปซ่อนซ่อนครับสเต็ปซ่อนสเต็ปเนียนโอ้ เฮ้ยกูตายแน่ เสียขออีกรอบนึงขอแก้ครับขอแก้มึงไม่ได้เก่งหรอก มา ไอ้รหัสนี้มันมีผลมืดเปล่าวะเฮ้ยไม่ผมตัดสินใจแล้วว่าผมจะเล่นให้คนดูดูนะครับ ไปดิ มา ผมต้องไม่แพ้นะคนดู เอ้ยอ๋อเฮียอะไรของมึงวะโอ้กูอย่างชอบ ไอ้เฮีย โอ้แล้วกูกำลังมาจัดอะ โหไปเลย โหแล้วผมกำลังมาจัดเลยเมื่อกี้เนี้ย โอ้ยกูหลบไปดิเฮ้ยไปโอ้กูตาย ยังไงก็ตาย อย่างนี้ว่ะ โอ้ยเฮียอ๋อไอ้เฮียนี่ใช่ปะไอ้ตัดได้กูจัดให้ กูจัดให้มึงโดยเฉพาะเลยนี่ไง มึงต้องโดนแบบแหลกๆเว้ยมึงต้องโดนแบบแหลกๆ เฮ้ย โดน โอ้ย อย่า นะไอ้ นี่ไง โดนดิ ไปดิ อ๋อ มานี่ นี่ไงแล้วก็นี่แบบนี้หรือเปล่านี่ไงอุ้ยเกือบแตกเกือบแตก เกือบแตกคนดูคิดเอาบอกแล้วอย่าให้กูได้จับผลโปรดแค่นั้นแหละอยากให้กูได้จับผลโปรดแค่นั้น เผาตื่นเฮ้ยเผาตื่นดิ เออเอาใครตายวะนั่นน่ะมันตายเหรออ๋อไอ้นี่มันลงมาบุกเลยครับได้ เออได้ฮะได้ฮะได้ฮะคุณเจอผมแน่ฮะ กูยอมเล่นแบบแหลกๆอ่ะ นี่ไงโดนไหมเนี่ยไม่โดนอีก คือไอ้ดราก้อนไทเดนนี่โกงมากนะทุกคน ดักได้ไหมอุ้ยดักได้เอ้าโดนอีกนี่ไงโอ้โห แม่งเอ้ยจากที่กูจะมาเล่นชิวๆแม่ง เหี้ยนี่ก็เสือกไอสัตว์ขยันเสือกกันยิบหาย ดูดเลือดบอดแม่งเลยโอ้โหดูดิแม่ง support กันดีจัดอะยิงหาแม่มึงไง ไอ้เหี้ย โอ้โหตาย โอ้ ขออีกรอบนึงกูจะเอาจนกว่ากูจะพอใจอ่ะ เว้ยกูเบื่อไอ้เหี้ยโอ้โหยิงอย่างแม่นน่ะ ฮะ โดนแน่โดนแน่มึงโดนกูแน่ เฮ้ยมึงเก่งกันจังวะวาร์ปหลบ เนี่ย ดูด สวยตายกูขอแล้วกันนะค่าหัวตัวสุดท้ายอ่ะแค่นั้นแหละเก็บไว้เยอะโดน 2.5 ตบไปดิภูมิใจแล้วพอใจแล้วพอใจแล้วพอแล้วพอแล้วคนดูคลิปนี้พี่เหนื่อยแล้วแม่งนานเกินไปแล้วแม่งเจอแต่พวกเล่นผลประตูเต็มไปหมดเลยหัวร้อนเลยทุกคนแม่งเลยมันเป็นผลที่ผมไม่ชอบแล้วผมดันมาเจอเยอะอีกอ่ะโอ้โหเฮ้ยเหี้ยเลยคลิปนี้พี่ขอ300ไลค์เนี่ยพี่ก็หายโกรธแล้วนะทุกคนพี่ก็หายหัวร้อนแล้วแหละนะแล้วก็อย่าลืมไปซื้อไก่ตันร้านพี่กันด้วยนะครับลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลยพี่ปักหมุดไว้แล้วสำหรับคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบายจุ๊บว่ะ
อยากให้เธออยู่ on my worst day เธอเป็นที่หนึ่งอยู่ my first place ไม่รู้จำได้ไหมตอนเรา first day ขอเธอเป็นของขวัญ on my birthday เธอจะรู้ไหมว่ามัน hurt แต่สิ่งที่ฉันทำมันไม่ work เธอแค่พูดมา say some word Look at my car I got dirt.